สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ กลับมาพบกับรายการ The Study Time Story นะคะ กับ เจ The State Time ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา สองทุ่มตรงนะคะ ทั้งเพจ The Study Time และ The State Time นะคะ แล้วก็ YouTube ช่อง The Study Time แล้วก็ The State Time ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ แขกรับเชิญของเรานะคะ เป็นนักเรียนไทยค่ะ ผู้กวาดรางวัลมากมายจากการแข่งขันคณิตศาสตร์นะคะ ทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับนานาชาติกันเลยด้วย พร้อมทั้งยังได้รับทุนเล่าเรียนหลวงค่ะในปี สองห้าหกสี่ นี้ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับนักเรียนไทยคนเก่งคนนี้กันค่ะ กับคุณปรมัตถ์สมุทรสินนะคะ หรือว่าน้องนโมค่ะ สวัสดีค่ะ น้องนโม
ครับสวัสดีครับ
ครับ น้องนโม เดี๋ยวก่อนอื่นช่วยแนะนำตัวสักรอบหนึ่ง พี่ๆน้องๆ หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยเขาจะได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้นเนาะ
ครับก็ชื่อปรมัตถ์สมุทรสินครับตอนนี้ก็อายุสิบแปดปีก็จบจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาห้อง Gifted Math นะครับจบด้วยเกรดเฉลี่ย
ค่ะ
สี่จุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ผลงานถ้าเป็นทางโอลิมปิกก็เคยแข่งโอลิมปิกคณิตศาสตร์ที่เป็นระดับนานาชาติก็คือ ไอ เอ็ม โอ อยู่สองครั้งก็คือ
ค่ะ
สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบ ครับ
ค่ะ
ปี สองพันสิบเก้า ก็ได้เหรียญเงินส่วนปี สองพันยี่สิบ ได้เหรียญทองแดงเอ้ยเหรียญทองครับผม แล้วก็
อืม ค่ะ
ปีนี้ก็ได้เป็นนักเรียนไทยคนหนึ่งที่ได้รับเลือกให้ได้ทุนเล่าเรียนหลวงครับสายศิลป์คำนวณครับก็กำลังจะเตรียมตัวศึกษาต่อที่อเมริกาครับผม
อืม เรียกว่าแค่แนะนำตัวโปรไฟล์แน่นมาก คณิตศาสตร์นี่คือเรียกว่าต้องไม่ธรรมดาจริงๆ วันนี้ต้องมาคุยกับตัวจริงด้านคณิตศาสตร์คนนี้ซะหน่อยแล้ว งั้นเดี๋ยวเริ่มก่อนเลยเนาะ ตอนเราเรียนเราเรียนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาใช่ไหม
ใช่ครับ
ห้องเรียนห้อง Gift Math พี่อยากถามอ่ะ เฮ้ย พี่พบปกติตอนพี่เรียนสมัยมัธยม พี่เรียนแบบว่า เออ พี่เรียนศิลป์ภาษามา พี่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของคณิตศาสตร์มากสักเท่าไหร่ ตอน Gift Math อ่ะอันเนี้ยมันมีความแตกต่างกับห้องศิลป์คำนวณหรือว่าวิทย์คณิตธรรมดายังไง
อ่าคือถ้าถ้าเป็นต่างจากพวกศิลป์คำนวณหรือศิลป์ภาษาเนี่ยตรงเนื้อหาอันนี้ต่างอยู่แล้วก็คือพวกอ่าวิทย์คณิตเนี่ยครับมันจะเน้นพวกอ่าวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ก็คือวิทยาศาสตร์ก็มีหลายหลายตัวอยู่แล้วก็คณิตศาสตร์ก็มีทั้งพื้นฐานกับเพิ่มเติมครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ Gift Math ต่างจากอ่าวิทย์คณิตปกติเนี่ยก็คือห้องเรียนอย่างแรกก็คือจะเป็นห้องเดียวตลอดทั้งสามปีที่เรียนในเตรียมเลยก็คือนักเรียนในห้องก็จะเจอหน้ากันอยู่อย่างนั้นสามปีเลยครับ
อ
อย่างที่สอืงก็คือเนื้อหาในการเรียนมันจะเพิ่มคณิตศาสตร์มาอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า
ม
enrichment นะครับเหมือนเป็นคณิตศาสตร์ที่เหนือกว่าเพิ่มเติมไปอีกทีหนึ่งเป็นเหมือนกับวิชาที่เอามาเสริมนอกจากนี้ก็จะเป็นพวกการจัดกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นพวกทำหนังสือทำค่ายคณิตศาสตร์หรือว่าจัดการสอบคณิตศาสตร์ครับผม
อืมก็คือเหมือนว่าเราจะได้เรียนเข้มข้นมากขึ้นกว่าห้องทั่วๆไปเขาในเรื่องของในแง่ของการเรียนคณิตศาสตร์ถูกไหม
ใช่ครับผม
อืมเรียกว่า เป็นห้องที่น่าสนใจมากแต่พี่คงไปไม่ถึงจุดนั้น <laughs> กิฟแมท <laughs> งั้นแล้วนอกจากนี้เราเรียนได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ เลยพี่อยากถามมีเทคนิคอะไรอ่ะในการเรียนเรียนได้เกรดแบบ สี่จุดศูนย์ศูนย์ คือเต็มแม็กเลยอ่ะ ช่วยแชร์หน่อยได้ไหม
เอาก็ได้ครับก็คืออย่างของเตรียมอุดมเนี่ยไอการที่จะได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็คือ
ค่ะ
เราจะต้องไม่ทิ้งสักวิชาเลยเพราะว่าหลายวิชาเนี่ยมันค่อนข้างยากแล้วบางคนแบบคนทั่วไปมันไม่ได้ถนัดทุกวิชาอยู่แล้วครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเราจะได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ คือเราไม่จำเป็นต้องแบบได้เต็มทุกวิชาก็ได้แต่ว่าได้ในเกณฑ์ที่เกินแปดสิบทุกวิชาก่อนเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราก็คือ
อืม
เราจะต้องแบ่งการอ่านหนังสือให้มันเฉลี่ยเฉลี่ยพอเหมาะเท่าเท่ากันตามความถนัดของแต่ละคนนะครับหมายถึงว่าถ้าเราถนัดคณิตศาสตร์มากแล้วก็อ่านคณิตศาสตร์น้อยหน่อยถ้าแบบไม่ถนัดภาษาไทยอย่างนี้ก็ไปอ่านภาษาไทยให้เยอะหน่อยซึ่งตรงนี้มันจะสามารถทำให้คะแนนกลับมาใกล้ๆกันได้ครับ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
โรงเรียนเตรียมอุดมเนี่ยมันจะเป็นโรงเรียนที่ผมผมไม่รู้โรงเรียนอื่นมีหรือเปล่านะคือข้อสอบเก่าอะครับเขาจะมีใส่ไว้ในหนังสือเรียนด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเราสามารถฝึกทำข้อสอบเก่าได้จากการทำหนังสือทำโจทย์ในหนังสือครับแล้วรูปแบบของโจทย์มันก็จะไม่ค่อยต่างไปจากในหนังสือมากนักก็คือเหมือนพอเราทำข้อสอบในหนังสือเราก็พอจะรู้แนวโจทย์คร่าวๆแล้วมันก็ประยุกต์ปรับไปจากนั้นได้ไม่มากด้วยครับก็คือครูก็ออกอยู่เป็นประจำนะครับก็
ค่ะ
จะออกวนๆอยู่ประมาณนั้นสิ่งสำคัญก็คือ เราจะต้องไม่ไม่ทิ้งจุดที่ไม่เข้าใจไว้ให้มันแบบเป็นเหมือนกับ เราทิ้งทิ้งไว้เลยอย่างสมมติเราเรามีเรื่องหนึ่งที่เราเรียนแล้วเราฟังไม่รู้เรื่องอะครับ
ค่ะ
เราจะต้อง ศึกษาหรือว่าไปถามครูจนเราเข้าใจเรื่องนี้ให้ได้ไม่ใช่ว่าเรากะว่าเรื่องนี้เดี๋ยวก็ไปทิ้งในห้องสอบแบบคิดว่าเป็นไม่กี่คะแนนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยโจทย์มันไม่ได้ออกแค่เรื่องเดียวแต่เป็นการประยุกต์กันอย่างเช่นข้อหนึ่งอาจจะเป็นเอาเรื่อง A กับเรื่อง B มารวมกันข้อสองอาจจะเป็นเอาเรื่อง A มากับรวมเรื่อง C รวมกันอย่างเงี้ยครับถ้าเราไปทิ้งเรื่อง A ปุ๊บกลายเป็นว่าเราเสียไปทั้งสองข้อเลยแทนที่จะเสียแบบแค่ข้อเดียวอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆครับผม
อืม อืมแต่ว่าเทคนิคเราเทคเทคนิคน่าสนใจนะเพราะว่าอ่ะอย่างที่เราบอกคืออันไหนเราถนัดเราก็อาจจะอ่านน้อยหน่อยเพื่อเราเอาเวลาของเราไปทุ่มในสิ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่แล้วก็ต้องคำนวณเหมือนเอาจริงๆเหมือนเราจริงๆแล้วนะโมคำนวณแม้ว่าเอ้ยเกรดมันต้องเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณนี้แหละเราจะได้สี่แน่นอน
ไม่ครับผมก็ทำให้ดีที่สุดทุกอันนะครับมันก็จะ ให้มันเกินเกณฑ์เฉลี่ยไอ้ยเกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์ทุกอันนะครับ
อืมแล้วก็น่าสนใจที่เพราะว่าอย่างของเราก็คือเราก็มีการคอยเรียกว่าทำข้อสอบเก่าๆอยู่ตลอดเพราะว่าเขามีแทรกมาอยู่แล้วในหนังสือแล้วก็อันไหนที่ไม่เข้าใจคือเรียกว่าเราไม่ปล่อยเราก็คือจะเข้าไปถามย้ำจนกว่าเราจะเข้าใจในเรื่องนั้นๆถูกปะ
ใช่ครับ
อืมโอเค งั้นกลับมาคุยถึงเรื่องของคณิตศาสตร์ดีกว่าเพราะว่า เรียนเนี่ยเรายังเรียนห้อง Gift Math เลยแสดงว่าแล้วขนาดเนี่ยตอนเนี้ยคือเราก็ไปแข่งโอลิมปิกต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันด้านคณิตศาสตร์ทำไมอ่ะทำไมนโมถึงมีความสนใจในคณิตศาสตร์ขนาดนี้
เออจริงๆมันน่าจะเริ่มตอนประถมก็คือเหมือน
ค่ะ
ผมตอนที่เรียนในห้องแล้วรู้สึกว่า คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ อธิบายแล้วมันดูเข้าใจกว่าวิชาอื่นครับอันนี้น่าจะเป็นเรื่องเหมือนกับความคิดส่วนตัวของผมมากกว่าคือรู้สึกว่าคณิตศาสตร์มันฟังเข้าใจเหมือนกับ
ค่ะ
อย่างถ้าลองดูพวกคะแนนสอบหลายๆที่ครับอย่างโอเน็ตอย่างเงี้ยครับวิชาที่คะแนนจะเต็มได้ส่วนมากจะเป็นคณิตศาสตร์วิชาอื่นมันจะมีบ้างแต่น้อยซึ่งสาเหตุมันอาจจะเป็นเพราะว่าคณิตศาสตร์มันดูมีความตายตัวไม่ต้องใช้การตีความมากๆอย่างเช่นภาษาไทยสมมติอ่านจับใจความอย่างเงี้ยเราอาจจะเคยได้ยินคนพูดว่าทำไมเราจะไปเข้าใจความคิดคนเขียนได้ยังไงเพราะว่ามันเหมือนกับเราก็ต้องอาศัยการตีความของเราอีกทีหนึ่งซึ่งประสบการณ์แต่ละคนไม่เท่ากันแล้วมันอาจจะทำให้ความเข้าใจมันไม่เหมือนกันได้แต่อย่างคณิตศาสตร์มันเหมือนเป็นสิ่งที่ค่อนข้างตายตัวครับคือโจทย์ถามมาอย่างนี้มันมีคำตอบอยู่ประมาณนี้ก็คือมันไม่สามารถจะแหวกแนวออกไปได้มากมากขนาดที่แบบ
อืม ค่ะ
ต้องเรียกว่าอะไรต้อง คนที่ไม่รู้อ่ะมองแล้วจะเข้าใจได้ครับ
ค่ะ
คือถ้าผมเขียนสมการมาถ้าคนที่รู้จักสมการอ่านก็ต้องเข้าใจไม่ต้องใช้การตีความอะไรครับ
อืม
ผมก็เลยรู้สึกชอบวิชานี้แล้วประเด็นก็คือผมก็ทำได้ดีด้วยมันก็เลยเหมือนกับส่งเสริมไปด้วยกัน แล้วทีนี้
อืม
ตอนประถมเนี่ยมันจะมี
ค่ะ
สอบอันนึงเขาเรียกว่าสบทครับเหมือนเป็นเรียกว่าโอลิมปิกสำหรับเด็กประถมแล้วกันครับเหมือนกับ
ค่ะ
สอบก็เข้าค่ายทีนี้ผมก็ไปลองสอบดูตอนนั้นเพราะโรงเรียนผมตอนแรกๆเป็นโรงเรียนที่ไม่ค่อยเน้นเรื่องการแข่งขันเท่าไหร่แต่ว่าเหมือนอยู่ๆรายการนี้ครูก็มาถามว่าเราอยากลองแข่งไหมเพราะเหมือนเห็นเราเก่งคณิตศาสตร์ครับเราก็ไปลองแข่งดู แล้วแข่งปีแรกตอนนั้นผมไปแข่งตอนป
อืม
ห้า
ครับ
ก็เหมือนกับได้เป็นผู้แทนแล้วก็ไปแข่งที่อินเดียครับเป็นสนาม
อืม
วิสปิกเป็นสนามเล็กๆอันหนึ่งของอินเดียครับ
ค่ะ
ที่พอผมไปปุ๊บผมก็รู้สึกเหมือนกับว่าผมได้เจอโจทย์ที่หลากหลายมากขึ้นเพราะว่าเป็นโจทย์ที่ระดับนานาชาติถึงแม้จะเป็นของประถมแต่ก็เป็นนานาชาติอยู่ดี
อืม
ความหลากหลายของโจทย์มากขึ้นแล้วผมก็รู้สึกว่าผมชอบที่จะทำไอ้ความหลากหลายพวกนี้เพราะว่า ถ้าสมมติเราเรียนอยู่แค่โจทย์ที่โรงเรียนมันก็เนื้อหาก็ตามที่ครูต้องสอนนะครับมันไม่ได้แบบพลิกแพลงออกไปมากๆขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าพวกโจทย์แข่งขันมันจะมีการพลิกแพลงแบบใส่ลูกเล่นหรือว่าใส่ เทคนิคความคิดที่เราจะต้องใช้การวิเคราะห์ของเราเองด้วยซึ่งผมชอบตรงนี้มากผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะศึกษาคณิตศาสตร์ให้มากกว่านี้อยากจะแบบแข่งในเรื่องนี้ให้มากขึ้นเพื่อจะแบบได้เหมือนกับได้เรียนในสิ่งที่เราชอบมากขึ้นนะครับผมก็เลยเริ่มเข้าค่ายมากขึ้นหลังจากนั้นก็คือพอจากจากจบป ห้า ก็เป็นป หก ก็สอบมีสบทอีกครั้งหนึ่งแล้วพอขึ้นมัธยมก็จะเปลี่ยนมาเป็นสอวนแล้วครับก็คือมีสบทของม
ค่ะ
หนึ่งถึงมสามด้วยแต่ว่าผมจะมาเน้นทางสอวนมากกว่าครับแล้วก็เรียนไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ศึกษาพวกโจทย์ที่แนวเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเช่นสบทมันจะเป็นคล้ายๆแนวคิดคำนวณเขียนวิธีทำ
ค่ะ
พอเข้าสอนมันจะเป็นแนวคล้ายๆเขียนพิสูจน์แล้วครับก็คือ
อืม
ใช้ไอเดียคล้ายๆกันแต่ว่าสิ่งที่ทำมันจะเริ่มไม่เหมือนกันเนื้อหาก็จะไม่เหมือนกับตอนของประถมแล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนเป็นการพัฒนาตัวเราด้วยอย่างหนึ่งก็คือเราก็ต้องมีการพัฒนาเติบโตจากประถมมาเป็นมัธยมบ้างก็พอทำไปเรื่อยสุดท้ายก็ได้ถึงจุดจุดนี้ครับผม
ค่ะ อืมคือเรียกว่าโหฟังดูคือน้องโมเริ่มแข่งเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ต่างๆคือตั้งแต่ประถมเลยเหรอ ใช่ไหมแล้วก็คือเราก็เลยแบบว่าทำต่อมาเรื่อยๆต่างๆด้วยความที่เหมือนเหมือนนโมชอบ
ใช่ครับ
challenge ด้วยใช่ไหมชอบความหลากหลายในเรื่องของโจทย์ส่วนในการที่นโมมาชอบคณิตศาสตร์เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่อย่างน้อยมันยังเป็นมันมีสูตรที่ตายตัวไม่ได้ต้องเหมือนไปทำความเข้าใจในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของคนออกโจทย์ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกปะอืมเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจมากแล้วรางวัลไหนมีรางวัลไหนไหมที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยฉันภูมิใจรางวัลนี้โคตรๆเลยว่ะชอบฉันภูมิใจในรางวัลนี้ที่สุดเลยมีไหม
ผมว่าน่าจะเป็นเหรียญทอง ไอ เอ็ม โอ ปีสองพันยี่สิบครับ
อืมตอนนั้นที่เรากว่าตอนนั้นที่ก่อนเราจะไปแข่งขันเราใช้เวลาเตรียมตัวนานขนาดไหน
คือถ้าถ้าพูดจริงๆคือการเตรียม ไอ เอ็ม โอ มันเตรียมตั้งแต่ม หนึ่งจนถึงม หกเลยอะครับเพราะว่าตั้งแต่เข้าสวนมันก็คือขั้นแรกของการจะไป
ค่ะ
ไอ เอ็ม โอ แล้วครับแต่ถ้าถามว่าเตรียมเข้มข้นจริงๆก็จะเป็นช่วงประมาณสามปีสุดท้ายตอนที่ผ่านระดับชาติมาแล้วเข้าค่ายสวทครับก็คือ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดเราอธิบายรูปแบบการแข่งคร่าวๆให้คนเข้าใจง่ายก็คือมันจะเริ่มที่สวนก่อนก็คือคล้ายๆระดับจังหวัดหรือระดับพื้นที่อะครับแล้วก็ผ่านค่ายหนึ่งสอนค่ายหนึ่งค่ายสองแล้วก็ได้ผู้แทนประเทศเอ๊ะได้ผู้แทนของศูนย์ศูนย์นั้นแล้วค่อยมารวมแข่งกันระดับชาติเขาจะเรียกว่า
อืม ค่ะ
ที เอ็ม โอ ครับพอแข่งระดับชาติเสร็จอันนี้ก็เหมือนแจกเหรียญปกติแล้วก็ตัดเด็กยี่สิบห้าคนไปเข้าค่ายสวทครับทีนี้สวทก็จะเป็นสวทหนึ่งกับสวทสองแล้วค่อยเป็นผู้แทนประเทศก็คือไอ้ช่วงสวทหนึ่งถึงผู้แทนประเทศตรงนี้เป็นช่วงที่ผมอ่านหนังสือหนักขึ้นกว่าเดิมก็จะเป็นช่วงประมาณมสามถึงมหกครับ
อืม โหคือแสดงว่ากว่าจะไปจนถึงการแข่งขันโอลิมปิกได้นี่คือแบบ เราต้องอยู่กับสิ่งเนี้ยใช้เวลาแบบหลายปีมากๆเลยถูกไหม
ใช่ครับ
วันพี่ถามหน่อยวันวันวันหนึ่งของนโมอ่ะนโมใช้เวลากับคณิตศาสตร์ไปสักกี่ชั่วโมงต่อวันพี่อยากรู้
จริงๆถ้าโดยปกติคือผมไม่ได้แบบไม่ได้ทำเยอะทุกวันแต่ว่า
ค่ะ
ผมแค่จะทำบ้างเป็นปกติแต่จะมาทำเน้นหนักตอนที่กำลังเข้าค่ายหรือกำลังจะใกล้จะเข้าค่ายครับเพราะว่า เอ่อผมก็ต้องอ่านหนังสือเรียนของโรงเรียนด้วยประมาณนั้นครับ
อืมเออใช่เพราะว่าสุดท้ายต่อให้เราแข่งขันแต่เราก็ต้องเรียนในในในอย่างที่น้ำโมบอกคือมันก็ยังมีวิชาอื่นๆภาษาไทยภาษาอังกฤษสังคมอะไรต่างๆที่มันมันก็ยังจะต้องเราก็ต้องสนใจตรงนี้ด้วยไม่ใช่แค่เรื่องการแข่งอย่างเดียวอืม น่าสนใจมากเลยอ่ะพี่ฟังดูแล้วแบบโอ้เราต้องใช้เวลาเตรียมตัวนานมากพี่ไม่คือนึกเขาเราก็นึกแค่ว่าเอ้ยการสอบแข่งขันมันคงใช้คงใช้เวลาเตรียมตัวในหลักหนึ่งเดือนหรือเต็มที่คงสักปีมั้ง โอ้โหอันนี้คือตั้งแต่แบบมหนึ่งยาวยันมหกเลยอ่ะนานมาก แล้วเราเคยรู้สึกแบบว่าเอ้ยท้อแท้กับสิ่งเหล่านี้บ้างไหมอ่ะ
ถ้าท้อก็น่าจะเป็นช่วงที่ไม่ผ่านค่ายอย่างนั้นครับคือ
ค่ะ
ไอ้ขั้นที่ผมเล่าให้ฟังมันคือเหมือนกับขั้นที่ถ้าเราผ่านทุกขั้นก็จะไปตามนี้เลยแต่ว่ามันก็จะมีแบบคนที่ไม่ผ่านด้วยแล้วต้องกลับมาวนใหม่ครับ คือ
อืม
ผมวนครั้งแรกคือตอนสอวนค่ายสองไปผู้แทนศูนย์นะครับก็คือตอนนั้นอยู่มหนึ่ง
ค่ะ
ผมก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่า ผู้แทนศูนย์ตอนนั้นเขาจะศูนย์กรุงเทพสมัยก่อนมันมีเป็นสิบแปดคนแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะแยกแล้วผมก็ไม่แน่ใจ คือสมัยนั้นผมก็คิดว่าแบบมันยากมากที่เราจะเป็นหนึ่งในสิบแปดคนได้ แล้วตอนที่เราตกครั้งแรกรู้สึกว่าเราอาจจะแบบทำตรงนี้ต่อไม่ได้แล้วแต่ว่าพอปีถัดมาผมไปลองฝึกทำโจทย์มาผมก็รู้สึกเหมือนมีความมั่นใจขึ้นว่าเราแบบมีประสบการณ์มาแล้วปีหนึ่งก็เลย
ค่ะ
เริ่มมีความมั่นใจกลับมาอีกครั้ง แล้วทีนี้ผมมาเริ่มแบบรู้สึกว่าเราอาจจะไปไม่ได้ก็คือ
ค่ะ
ตอนระดับชาติอะครับระดับชาติเขาจะมีแจกเหรียญทองเงินทองแดงใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเหรียญทองเขาแจกเจ็ดคนแล้วผมผมได้เหรียญเงินผมก็เลยคิดว่าผู้แทนประเทศเนี่ยปกติเขาคัดหกคนถ้าสมมติว่า
ค่ะ
เราได้เหรียญเงินเนี่ยแปลว่าอย่างน้อยๆแค่ในระดับชาติอะเราก็ไม่ติด top หกแล้วอะครับแล้วยังมีค่าสวทหนึ่งกับสวทสองอีกแล้วมันจะมีคนเก่งๆอีกเยอะก็เลยผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเราจะยังสามารถไปจนถึงผู้แทนประเทศได้หรือเปล่าแต่ว่า
อืม
เหมือนจุดที่ทำให้ผมกลับมามั่นใจอีกครั้งคือผม ผ่านจากสวทหนึ่งไปสวทสองได้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าไอ้การผ่านตรงนี้มันก็ทำให้เหมือนกับว่าเราเหลืออีกขั้นเดียวก็ได้ผู้แทนประเทศแล้ว กำลังใจมันก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ผ่านไปอีกปีหนึงผมก็พัฒนาตัวเองจนเป็นผู้แทนได้ครับ
อืมก็คือเหมือนว่าต่อให้เราอาจจะเฟลในครั้งแรกแต่เราก็เหมือนว่าเก็บสิ่งเนี้ยมาแล้วเราก็กลับมานั่งทำโจทย์ต่างๆทบทวนมีประสบการณ์แล้วเราก็กลับมาสอบใหม่อีกสักอีกรอบหนึ่งจนผ่านถูกไหม
ใช่ครับ
อืมก็เรียกว่า แสดงว่าตอนนั้นพี่เราน่าจะกดดันต่างๆมากเลยใช่ไหมอะ กดดันไหม
หมายถึงตอนเตรียมตัวเหรอฮะ
ใช่ตอนอ่ะตอนเตรียมตัวหรือแม้แต่ตอนอ่ะตอนที่เราเฟลไปหนึ่งครั้งแล้วเรา ระหว่างช่วงแกปที่เรารอที่จะสอบใหม่ในครั้งต่อไปอ่ะ กดดันไหม
จริงๆผมว่าไม่นะครับเหมือนมันมีเรื่องอื่นเข้ามาในชีวิตเยอะก็เลยไม่รู้สึกอะไรคือมันเข้ามารู้สึกตอนกำลังจะเข้าค่ายครับเพราะว่าเรื่องเรียนที่โรงเรียนมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันก็เลยต้องแบ่งความคิดให้ดีครับ
อืมโอ้ย เก่งอ่ะ <laughs> เก่งมากไม่รู้จะพูดอะไรเลยนอกจากคำว่าเก่งโอเคงั้นต่อไป ปีนี้เราเอ่อปีสองห้าหกสี่ใช่ไหมเราเราได้รับทุนเป็นนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงด้วยพี่อยากอ่ะพี่อยากให้เราช่วยอธิบายง่ายๆนิดนึงเผื่อที่จะมีน้องๆคนไหนเขายังไม่เข้าใจว่าทุนนี้คือทุนอะไรมีรูปแบบลักษณะแบบไหนช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหม
คือทุนเล่าเรียนหลวงมันเป็นทุนของกพที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ให้อยู่สามประเภทก็คือสายวิทย์คณิตศิลป์คำนวณแล้วก็ศิลป์ภาษาซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ละสายเนี่ยจะรับไม่เท่ากันนะครับถ้าถ้าเป็นวิทย์คณิตจะรับห้าคนศิลป์คำนวณกับศิลป์ภาษาจะรับอย่างละสองคนก็รวมเป็นเก้าคนครับ
ค่ะ
ซึ่งที่เขาแบ่งเป็นสายอันนี้มันมันอยู่ที่การสอบคัดเลือกมากกว่าครับก็คือ ไอแต่ละสายอ่าข้อสอบที่ใช้มันจะมีเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้าง
ค่ะ
วิทย์คณิตเนี่ยมันจะมีวิทยาศาสตร์สามตัวคณิตมีอังกฤษแบบช้อยมีภาษาไทยสังคม ส่วนถ้าเป็นศิลป์คำนวณเนี่ยมันจะไม่มีตรงวิทยาศาสตร์สามตัวแต่จะเพิ่มอังกฤษแบบเขียนขึ้นมา แต่ถ้าเป็นศิลป์ภาษาเนี่ย มันจะเอาคณิตศาสตร์ออกไปแล้วเพิ่มอังกฤษอีกอันหนึ่งขึ้นมาเขาเรียกว่า translation ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าสอบอะไรเหมือนกันผมผมไม่ได้สอบตรงนั้นนะฮะซึ่งไอตอนแบ่งสายเนี่ยจริงๆแล้วพอมันแบ่งสอบเสร็จปุ๊บ เขาก็จะไม่สนใจเรื่องสายแล้วก็คือสมมุติว่าเราสอบสายศิลป์ภาษาได้เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นว่าเราต้องไปเรียนต่อสายศิลป์ภาษาแล้วครับก็คือเหมือนเหมือนเราได้ทุนแล้วเราจะเลือกเรียนอะไรก็ได้
ค่ะ
ซึ่ง
อ๋อ
ตรงนี้หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าแบบถ้าเราสอบศิลป์ภาษาก็ต้องเรียนศิลป์ภาษาสอบวิทย์คณิตต้องเรียนวิทย์คณิตซึ่งตรงนี้ผมก็จะมาบอกให้เลยว่ามันไม่จำเป็นนะครับ
ค่ะ
แล้วข้อผูกมัดของทุนนี้มีแค่ต้องกลับมาทำงานที่ไทยเป็นเวลาเท่าที่รับทุนนะครับ
ค่ะ
ไม่กลับมาทำงานที่ไหนก็ได้ครับ
อืม
สมมติเรารับทุนเรียนห้าปีก็กลับมาทำงานที่ไทยห้าปีแค่นั้นเองครับ
ค่ะ แต่ก็คือไม่ได้ผูกว่าต้องมาทำงานกับภาครัฐคือ
ไม่ไม่จะไม่ได้ผูกอะไร
ที่ไหนก็ได้อะแต่ขอให้อยู่เมืองไทยถูกปะ
ใช่ครับแค่นั้นเลย
อ๋อเอาเป็นว่าเคลียร์นะน้องๆหลายๆคนทุนเล่าเรียนหลวงก็คือ เหมือนที่พี่เข้าใจที่เราอธิบายเมื่อกี้ก็คือเราเรียนสายอะไรมาเราก็คือไปสอบต่างๆในสายนั้นๆใช่ไหม
ไม่จำเป็นต้องสอบสายนั้นก็ได้ฮะอย่างนี้เรียนวิทย์คณิตอยากไปสอบศิลปภาษาก็ได้
อ๋ออาจจะเราจะสอบข้ามสายก็ได้อะไรก็ได้แต่แค่ไปสอบในสายนั้นแต่พอถ้าสอบผ่านแล้วปุ๊บไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยถ้าสอบศิลป์ศิลป์เอ่อเป็นศิลป์ภาษาต้องไปเรียนอะไรที่เกี่ยวกับภาษาเท่านั้นคือเราจะ
ได้ครับ
cross ไปอย่างอื่นก็ได้นั่นคือแล้วแต่เรา
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็คือพอได้แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปจนถึงจุดที่คุณสอบผ่านได้ทุนได้ทุนมาเสร็จปุ๊บไปเรียนเรียนเสร็จปุ๊บเรียนกี่ปีจะเรียนสี่ปีห้าปีแล้วแต่แต่กับข้อแม้เดียวของเขาคือขอให้กลับมาทำงานเมืองไทยเท่ากับเท่ากับเวลาที่เราเอาใช้ไปเรียนในที่ต่างประเทศถูกไหม
ใช่ครับ
อืมแล้วตอนเราสอบปีละปีที่เราสอบอะคนสอบแข่งขันเยอะไหมอะ
เออ ผมไม่แน่ใจเพราะว่าไอ้สอบอันเนี้ยเขาจะจัดพร้อมกับการสอบชิงทุนกพทุกทุนเนี่ยทุนทุนกระทรวงวิทย์ทุนธนาคารก็จัดพร้อมกันหมด
ค่ะ
คือถ้าผมจำไม่ผิดอะคนสอบมีพันกว่าคนแต่ว่าผมไม่รู้ว่าสอบ ทุนคิงกี่คนครับ
อืมแต่คือ เรียกว่าแต่ก็ถามว่าจำนวนก็ไม่น้อยนะแล้วก็ถามว่าคนที่เขาจะได้จะได้รับทุนตรงส่วนนี้ก็ น้อยคนมากๆเลย แล้ว เราตอนตอนเราที่จะมาสอบ สอบชิงทุนตรงเนี้ยเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ก่อนอื่นก็คือเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะสอบสายไหนใช่ไหมครับเพราะว่าที่ผมสอบศิลป์คำนวณแทนที่จะไม่ไม่สอบวิทย์คณิตเนี่ยเพราะว่าผมมองว่าผมมาเข้าใช้เวลาเยอะมากในการเข้าค่ายคณิตศาสตร์ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์ผมจะดีแน่แต่ว่าวิชาอื่นเนี่ยผมจะทำได้น้อย แล้วทีนี้พอดูวิชาที่ต้องสอบแล้วมีคณิตศาสตร์มันจะมีแค่วิทย์คณิตกับศิลป์คำนวณเพราะศิลป์ภาษาไม่มีคณิตศาสตร์แล้วผมมองว่าคณิตศาสตร์เป็นเหมือนกับจุดเด่นก็เลยคิดว่าสอบอันที่มีคณิตน่าจะดีกว่า
อืม
แล้วทีนี้พอต้องมาเลือกระหว่างวิทย์คณิตกับศิลป์คำนวณเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ต่างกันคือวิทย์คณิตจะมีวิทยาศาสตร์สามตัว ที่เพิ่มมาแต่ว่าถ้าเป็นศิลป์คำนวณเนี่ยเพิ่มแค่อังกฤษที่เป็นเขียนแค่ตัวเดียว
ค่ะ
ผมมองว่าถ้าผมจะใช้เวลาในการเตรียมตัวที่เหลือหลังจากที่แบบจบค่ายโอลิมปิกแล้วอะเตรียมแค่หนึ่งอันน่าจะดีกว่าเตรียมสามอัน ผมก็เลยเลือกสอบศิลป์คำนวณ
อืม
ทีนี้พอผมเลือกศิลป์คำนวณปุ๊บสิ่งที่ผมต้องเตรียมก็จะมีอังกฤษสองตัวที่เป็น choice กับแบบเขียนแล้วก็คณิตไทยสังคม
ค่ะ
พอเรามีอย่างนี้ปุ๊บผมมองแล้วว่าคณิตเนี่ยผมน่าจะได้อยู่แล้วผมก็เหลือเตรียมแค่สี่ตัว
ค่ะ
ไทยกับสังคมเนี่ยก็ต้องไปฝึกเขียนเราต้องอ่านพยายามอ่านหาข้อมูลหาความรู้เยอะๆแล้วก็ให้คนที่แบบมีความรู้คอยตรวจเช็ครูปแบบการเขียนเราบ่อยๆเพราะว่าไอ้เวลาเราอ่านเราเขียนแล้วเราอ่านเองเนี่ยเราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราเขียนมันก็ทำนองนี้ถูกแล้วเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับสไตล์ของเราอยู่แล้วแต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่สไตล์ที่ถูกต้องก็ได้หรือว่ารูปแบบคำของเราอาจจะแบบเราเผลอเขียนคำที่ไม่ใช่คำทางการหรือว่าคำกึ่งทางการลงไปอย่างเงี้ยครับแล้วมัน
ค่ะ
ไม่ตรงกับสิ่งที่กรรมการต้องการ เพราะว่าคนที่เป็นคนที่ตรวจไอ้พวกทุนคิงอย่างเงี้ยมันจะเป็นกรรมการที่ค่อนข้างมีความรู้สูงครับก็คือเขาจะรู้แน่ๆว่าเราเขียนแบบมีความรู้มาเขียนแบบไม่มีความรู้เลยหรือว่าพยายามแบบ
ค่ะ
ทำเป็นเหมือนจะมีความรู้แต่จริงๆไม่มีเขาก็รู้หมดครับ แล้วก็เลยต้องฝึกพยายามอ่านความรู้รอบตัวเยอะๆอ่านพวกประวัติศาสตร์หรือว่าเหตุการณ์ปัจจุบันพวกเศรษฐกิจอะไรพวกนี้ต้องอ่านให้หมดนะครับ
อืม ค่ะ
ภาษาไทยก็พยายามอ่านพวกวรรณคดีพวกบทกลอนหรือว่าพวกคำคมอะไรพวกนี้ก็อ่านอ่านไปบ้างนะครับเขาเผื่อข้อสอบถามมาเราจะได้แบบเอาคำพวกนี้ที่เราจำมาไปตอบได้ ส่วนถ้าเป็น อังกฤษเนี่ยก็คือฝึกอังกฤษทั่วไปเลยครับเพราะว่าตรง
ค่ะ
choice นี่เป็นพวก grammar reading ซึ่ง มันไม่ออกเกินหลักสูตรนะครับก็คือถ้าเรียนที่โรงเรียนเข้าใจผมว่าน่าจะพอทำได้ครับ ส่วนการเขียนนี่ก็ต้องฝึกแบบ ฝึกเยอะอยู่เพราะว่า
ค่ะ
มันไอ้ที่การเขียนทุนคิงมันมีข้อกำหนดเรื่องเวลาด้วยก็คือ
ค่ะ
เราจะแบบ ใช้เวลามากเกินไปก็ไม่ดีใช้เวลาน้อยเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเราใช้เวลาน้อยไปอาจจะแบบเขียนได้ไม่ครบที่เขาต้องการ เพราะว่า
อืม
มันจะมีข้อสอบสอง part ผมผมก็ไม่ค่อยแน่ใจแล้วเพราะว่าผมเริ่มลืมแล้วแต่ถ้าจะไม่ผิด part แรกมันจะกำหนดช่วงของคำตอบเอาไว้ส่วน part ที่สอง น่าจะไม่กำหนด
ค่ะ
ซึ่ง part แรกเราต้องฝึกกะให้ดีๆด้วยเพราะว่าถ้าเราเขียนเกินไปกรรมการก็ผมผมไม่แน่ใจว่าเขาจะหักแบบไหนไงครับผมก็เลยคิดว่าเราต้องฝึก เขียนแบบพอรู้ว่าเท่านี้แหละคือจำนวนคำประมาณนี้แล้วเพราะว่าเราก็คงไม่มีเวลามานั่งนับตอนสอบจริงหรอกครับมันเสียเวลานั้นผมว่ามันก็ต้องอยู่ที่การฝึกฝนนะครับ
อืม อืมคือ จริงๆคือพี่ฟังดูแล้วเราแบบว่าเราเตรียมตัวแบบเก็บทุกเม็ดเลยอะแบบว่า คิดดูตรงนู้นตรงนี้อันนั้นต่างๆเอามารวมกันกว่าจะเอาออกมาย่อยเป็นจะทำไปฝึกข้อสอบต่างๆแล้วก็สอบมาได้แล้วหลังจากนี้นะโมนโมวางแผนที่จะไปศึกษาต่อในด้านไหน
อ่าวางแผนศึกษา computer science ครับ com sci
อืมเราคือเราสนใจในเรื่องของด้านคอมพิวเตอร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมโอเค งั้นแล้วสุดท้ายนี้ความฝันแล้วก็เป้าหมายในอนาคตของนโมล่ะคะ
จริงๆเป้าหมายคือผมยังไม่ได้วางไว้ขนาดนั้นคือ
ค่ะ
ผมกะว่าจะเรียนไปแล้วก็ พยายามศึกษาด้านที่ชอบในสาขาที่เรียนนะครับ
ค่ะ
ผมกำลังมองไปที่การเขียนซอฟต์แวร์อะไรพวกนี้อยู่แต่ว่าก็คือผมยังไม่ได้เข้าไปเรียนจริงๆก็เลยยังไม่แน่ใจแน่ๆว่าเราชอบอะไรครับแต่ว่าผมมั่นใจว่าผมน่าจะเลือกสิ่งที่ผมชอบตอนเรียนแน่ๆครับ
อืมก็ ยังไงเรียกว่าวันนี้เราได้ ทริคดีๆ ทริคของนโมคือสอดแทรกอยู่ในทุกๆอย่างที่นโมเตรียมตัวจริงๆพี่เชื่อเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนหรือว่าคุณผู้ชมหลายๆคนในวันนี้เนี่ยที่ได้ดูใน อี พี นี้เนี่ยน่าจะได้ทริคเล็กๆน้อยๆจากนโมไปเอาไปปรับใช้กับการเรียนของตัวเองไงวันนี้พี่ต้องขอบคุณนโมมากๆนะคะที่สละเวลามาให้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์ต่างๆพร้อมกับยังให้ทริคดีๆกับคุณผู้ชมอีกด้วยนะคะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะยังไงสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เชื่อว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะน่าจะได้ฟังประสบการณ์ดีๆจากน้องนโมเด็กไทยคนเก่งที่เรียกว่ากวาดรางวัลทางด้านคณิตศาสตร์เนี่ยมาทั้งระดับประเทศแล้วก็นานาชาติเลยแล้วน้องๆเนี่ยก็น่าจะได้เทคนิคดีๆมากมายเลยค่ะที่จะเอาไปปรับใช้กับการเรียนนะคะและใน อี พี ต่อไปนะคะเจจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะไปฟังประสบการณ์ของแขกรับเชิญที่น่าสนใจท่านไหนอีกเนี่ยก็ติดตามได้ในรายการ The Study Time Story นะคะโดยสามารถติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลา สองทุ่มตรงนะคะทางเพจ The State Time นะคะแล้วก็ The Study Time ค่ะแล้วก็ YouTube ช่อง The State Time แล้วก็ The Study Time นะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ